สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็พามาขายปลาหมึกย่างกันที่คลองถมวันพุธกันนะคะ เป็นคลองถมอำเภอนะคะ ของที่เราเตรียมไปก็เหมือนเดิมนะคะ มีปากแล้วก็มีปลาหมึกดำนะคะ วันนี้เราได้ไซส์ใหญ่นะคะ ก็เป็นไซส์กลางนะคะ หลายราคานะคะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบบาท ถึง ห้าสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไข่หมึกอัดแท่งนะคะ วันนี้เราก็เตรียมมา สามกิโลนะคะ ส่วนปลาหมึกดำนี้เราน่าจะ ยี่สิบกว่าโลเลยนะคะ วันนี้นี่ก็เป็นหนวดผสมคอแล้วก็หมึกดำนะคะ ไม้ละห้าบาทนะคะ ตัวนี้เราก็เตรียมมาอยู่ที่พันกว่าไม้นะคะ พันประมาณ หนึ่งพันนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันที่นักเรียนเปิดเทอมนะคะ เราก็จะต้องลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะขายดีหรือเปล่านะคะ ของที่เราเตรียมมาก็เยอะนะคะ เกือบเกือบจะหนึ่งหมื่นบาทเลยนะคะ ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็แดดร้อนแรงนะคะ ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ เราไม่ต้องห่วงว่าฝนจะตกนะคะ แต่ก็จะมีลมนะคะ เราก็ใช้เชือกยึดไว้นะคะ เพื่อนๆ ยึดเต็นท์ของเราไว้นะคะ เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวนะคะ นี่ก็เป็นของที่เราเตรียมมาเหลือถังปลาหมึกของเรานะคะ มีไข่สามกิโลแล้วก็มีหมึกกรอบนะคะ อยู่ที่สี่กิโลนะคะ วันนี้แรกๆก็ดูเหมือนจะไม่ได้ขายนะคะเพื่อนๆ เขาก็นั่งเล่นอยู่นะคะปลาหมึกเราก็ขึ้นเยอะเตรียมไว้แล้วนะคะ ค่ะข้างหลังของเรานะคะ ก็แม่ค้าก็เยอะนะคะวันนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งของเราข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีแม่ค้าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหลุมนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าดินทรุดยังไงนะคะ มีหลุมลึกด้วยนะคะ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมแม่ค้าไม่มีตรงนั้นที่ไหนได้เป็นหลุมนะคะ ค่ะ เนี่ยก็ช่วงเย็นๆแล้วนะคะ วันนี้ได้ขายแบบช่วงเย็นเลยนะคะ แม่ค้าทุกคนก็บ่นนะคะว่าขายไม่ทันนะคะ เพราะว่ามากันทีเดียวเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่เราก็เริ่มได้ขายแล้วนะคะ จะมีหมึกกรอบมีหมึกดำมีตัวมีหนวดมีไข่ครบเลยนะคะ นักเรียนก็เลิกแล้วนะคะ ก็เกือบๆจะห้าโมงเลยนะคะ กว่านักเรียนจะมานะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เราก็ขายไม่ทันนะคะ วันนี้ เพราะว่าคนซื้อมาช่วงเย็นๆนะคะ มารวดเดียวเลยนะคะ ทั้งปลาหมึกไหม้มั่งนะคะ หล่นมั่งนะคะ วันนี้รู้สึกว่าฝีมือจะตกหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เราแวบๆถ่ายช่วงจะเลิกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังทยอยได้ขายอีกนะคะ นะคะ แม่ค้าบางคนก็เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าขายหมดนะคะ วันนี้ขายดีกันทุกคนเลยนะคะ ส่วนของเราก็ถือว่าใช้ได้สำหรับช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี้เราก็ขายยากนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝ่ายชายของเราก็มาเอาที่เราเยอะเลยนะคะ มาเอาปลาหมึกกับเรานะคะ สรุปนะคะวันนี้ร้านของเรานะคะ ก็ขายได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ ส่วนมากก็จะเป็นหมึกไม้ห้าบาทนี่ค่ะ ที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ไข่ของเราก็เกือบหมดนะคะ สามกิโลนะคะ ส่วนตัวปลาหมึกดำเนี่ย ราคานี้รู้สึกว่าจะขายยากนะคะ จะได้ขายอยู่ที่ตัวยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราก็เก็บตกแล้วนะคะ เพื่อนๆแม่ค้าก็เริ่มจะเก็บกันแล้วนะคะ บางคนก็ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้ของเราก็ไม่หมดนะคะ ส่วนฝ่ายชายของเรานะคะ วันนี้ก็ขายได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราทำเหนื่อยนะคะ กว่าจะทำได้เป็นเงินเกือบหมื่นนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ก็อาจจะทำยากหน่อยนะคะ ส่วนของเราเราทำประจำมาหลายปีแล้ว เราก็วันเดียวเราก็ทำเสร็จนะคะ ค่ะ ก็เริ่มทยอยเก็บกันหมดแล้วนะคะ ขายดีกันทุกคนค่ะวันนี้ วันพรุ่งนี้เราก็จะต้องทำเพิ่มกันอีกนะคะเพื่อนๆ ส่วนปลาหมึกดำที่เป็นตัวใหญ่นะคะ เราก็จะหั่นเป็นไม้ละห้าบาทนะคะ เราก็จะทำเพิ่มใหม่นะคะ คัดตัวเล็กใหม่นะคะ เพราะว่าตัวใหญ่นี้จะขายยากนะคะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ให้กำลังใจทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ